สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย แต่ช่วงแรกนะครับ ช่วยกันกด subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ สามหมื่น sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ครับจะไปคุยจัดเต็มถึงควันหลงศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ทีมสุดท้ายที่ชลบุรี เอฟ ซี ครับเอาชนะบุรีรัมย์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ชลบุรีครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ คือพูดตามตรงนะครับเกมนี้ได้ดูเต็มๆและจะมาชื่นชมชลบุรี เอฟ ซี ว่าพวกเขาเล่นได้อย่างสุดยอดอย่างมาก และสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้นะครับ นี่คือเกมแห่งฤดูกาลของชลบุรีเลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนเกมนี้พูดตามตรงหลายๆคนก็มองว่าบุรีรัมย์เป็นต่อชลบุรีเยอะมากๆ เพราะสถิติที่ผ่านมาเนี่ยบุรีรัมย์ค่อนข้างข่มมิตรทั้งในฟุตบอลลีกและก็ฟุตบอลถ้วย แต่ด้วยความที่มันคือฟุตบอลถ้วยนัดเดียวรู้ผลและเล่นสนามกลางด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งชลบุรีเขาก็มีสถิติที่น่าสนใจเหมือนกันในเกมฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับ เพราะว่าชลบุรีเนี่ยไม่เคยแพ้ในการเล่นรอบรองของการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพโดยก่อนหน้านี้ สาม ครั้งเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่เคยแพ้เลยนะครับในการเล่นรอบรอง เริ่มจากปี สองพันสิบ เนี่ยเอาชนะอาร์มี่ได้ สองต่อศูนย์ ปี สองพันสิบสี่ นะครับเอาชนะสุพรรณบุรี หนึ่งต่อศูนย์ และปี สองพันสิบหก เนี่ยก็เป็นแชมป์ร่วมกับอีก สาม ทีมอย่างราชบุรี สุโขทัย และก็ชัยนาทฮอนบิลนะครับ โดยเกมที่ ฉลามชลเนี่ยเอาชนะบุรีรัมย์นะครับ ส่วนหนึ่งต้องชื่นชมโค้ชเตี้ยนะครับว่าวางแผนมาโคตรดีจริงๆ เรียกได้ว่าตอนนี้ตั้งฉายาให้โค้ชเตี้ยกันได้แบบเต็มๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจอเก้นเตี้ย โทมัสทูเตี้ย หรือเซอร์เตี้ยนะครับ ต้องบอกว่าโค้ชเตี้ยมาดีจริงๆครับ ทั้งแท็กติกเกมลุกและเกมรับ คือเกมนี้ชลบุรีเนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นเกมรับแบบจ๋าๆนะครับมีจังหวะโต้กลับหลายครั้ง และก็สามารถ pressing ใส่บุรีรัมย์ได้นะครับ ทีเด็ดของชลบุรีในเกมนี้คือริมเส้นสองฝั่งอย่างวรชิตกับชันณรงค์นะครับ โชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆครับ สามารถปิดบรรดาเกมริมเส้นของบุรีรัมย์โดยเฉพาะวิงแบ็กที่เป็นจุดเด่นของทัพปราสาทสายฟ้า ทั้งสัสลักษณ์แล้วก็ณฤบดินทร์ไม่ให้เติมเกมขึ้นมาได้ถนัดนะครับ โดยเฉพาะชันณรงค์เด็กคนนี้ไปได้ไกลแน่นอนนะครับกล้าเล่นและใจสู้ไม่กลัวเลยว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครนะครับ ขอแค่เขาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง จะเป็นอีกหนึ่งนักฟุตบอลอนาคตไกลของชลบุรี เอฟ ซี และทีมชาติไทยนะครับสำหรับชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะ ขณะที่กองกลางกับกองหลังในเกมนี้ของทัพฉลามชลก็เล่นกันดีมากๆ ช่วยกันไล่ช่วยกันวิ่งนะครับ คือเกมนี้เนี่ยชลบุรีวิ่งเยอะมากๆ แล้วก็ปิดเกมลุกของบุรีรัมย์ให้ไปไม่เป็นเลยนะครับคือนักเตะของชลบุรีทุกคนเล่นดีหมด ขณะที่ศูนย์หน้าอย่างเอลิอันโดนะครับ ก็มีประโยชน์อย่างมากในจังหวะโต้กลับ ความแข็งแรงของเขาช่วยทีมได้ดีจริงๆนะครับเรียกได้ว่าสามารถไปตันกับบรรดาแนวรับอย่างพวกพันษาดีกาวได้มันเลยสำหรับเอเลียนโดนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของชลบุรีในฟุตบอลถ้วยคนละเรื่องกับในลีกอย่างแท้จริงนะครับและพวกเขาสมควรผ่านเข้าสู่รอบชิงเพราะทำได้ดีกว่าบุรีรัมย์ชัดเจนจริงๆนะครับและเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมเรียกศรัทธาให้กับแฟนบอลฉลามชลกลับมาได้เต็มๆนะครับบอกเลยนัดชิงที่จะเจอกับสิงห์เชียงรายเนี่ยแฟนบอลฉลามชลมาเต็มแน่ๆจะได้แชมป์หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆชลบุรีใน เอฟ เอ คัพปีนี้สุดยอดมากพวกเขาสมควรได้รับเครดิตเต็มๆนะครับเก่งมากขณะที่บุรีรัมย์ผมเชื่อว่าการที่เขาพลาดแชมป์ เอฟ เอ คัพถือว่าน่าเสียดายแต่ที่แน่ๆตัวต่างชาติของบุรีรัมย์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยก็เป็นได้นะครับโดยรวมเกมนี้เป็นเกมที่สนุกและชลบุรีแสดงเห็นว่าพวกคุณเจ๋งจริงๆครับ นอกจากนี้ครับหลังจบเกมนี่ผมชอบโค้ชเตี้ยอย่างมากนะครับโอ้โหกับการแสดงท่าดีใจที่ได้กวนสุดๆและได้ใจแฟนบอลชลบุรีไปแบบเต็มๆนะครับด้วยการทำแบบมูรินโญ่เรียกเลยว่าเตี้ยลินโญ่นะครับเท่มากๆแล้วก็ภาพนี้เนี่ยแฟนบอลฉลามชลและแฟนบอลทีมอื่นในโซเชียลนะครับก็ภาพดีใจของโค้ชเตี้ยไปใส่แคปชั่น บอกว่าขอให้บุรีรัมย์พักผ่อนให้เต็มที่นะครับสร้างรอยยิ้มสร้างยอดไลค์ยอดแชร์ให้กับแฟนฟุตบอลเป็นอย่างดีครับหลังเกมกันหน่อยทางฝั่งชลบุรี เอฟ ซี นะครับคนที่ออกมาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นทางพี่บอลศศิษย์สิงโตทองนะครับผู้จัดการทีมชลบุรีได้ออกมาบอกว่าตามเป้าหมายที่ทีมวางเอาไว้เพราะทีมต้องการคว้าแชมป์รายการนี้แต่การเจอกับบุรีรัมย์ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าบุรีรัมย์เป็นทีมที่มีคุณภาพมากกว่าชลบุรี แต่ชลบุรีก็เตรียมตัวมาดีวันนี้ต้องให้เครดิตนักฟุตบอลทุกคนที่เล่นได้ตามแท็กติกที่โค้ชเตี้ยวางเอาไว้ หลังจากนี้ชลบุรีหวังที่จะคว้าแชมป์รายการนี้เหมือนที่บอกตอนงานแถลงข่าวทั้งสามทีมที่เข้ามาถึงรอบนี้มีคุณภาพที่ดีกว่าชลบุรีทั้งสิ้นแต่ชลบุรีไม่ยอมแพ้และหลังจากนี้จะกลับไปทำการบ้านให้หนักร่วมมือร่วมใจก่อนที่จะเจอกับสิงห์เชียงรายในฟุตบอล รอบชิงวันอาทิตย์นี้และเขาขอขอบคุณแฟนบอลชลบุรีนะครับที่สละเวลาเดินทางมาเชียร์ทีมและสัญญาว่าในนัดชิงชนะเลิศชลบุรีจะประสบความสำเร็จให้ได้เพื่อเรียกกระแสแฟนบอลในจังหวัดชลบุรีกลับมาให้ได้อันนี้ถูกต้องนะครับพูดตามตรงว่าชลบุรีช่วงหลังเนี่ย ห่างหายจากความสำเร็จไปนานทำให้แฟนบอลฉลามชลค่อนข้างที่จะลดลงไปเวลาดูถ่ายทอดสดเนี่ยแฟนบอลชลบุรี เอฟ ซี ลดไปเยอะมากจริงๆต่างกับเมื่อก่อนตอนสมัยที่ผมอยู่ม.บูรพาผมก็ได้มีโอกาสไปดูชลบุรีบ่อยๆแฟนบอลชลบุรีเต็มสนามทุกนัดหาซื้อบัตรกันแทบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดชลบุรีได้แชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพฤดูกาลหน้าแฟนบอลฉลามชลจะกลับมาดูฟุตบอลที่สนามกันเยอะมากๆและผมเชื่อว่าชลบุรี เอฟ ซี ถ้าเกิดได้แชมป์ เอฟ เอ คัพและไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่น่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยทุ่มทุนในการทำทีมเพิ่มขึ้นกว่าในช่วง สองถึงสาม ปีหลังนะครับก็รอดูกัน ขณะที่ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับเป็นเกมที่พวกเขาเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานสุดๆโดยเฉพาะเกมลุกนะครับถ้าไม่นับลูกยิงของสุประโชคที่ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเนี่ยก็แทบจะไม่ได้กดดันชลบุรีอะไรมากนะครับรวมถึงเกมนี้ก็ค่อนข้างตื้อรวมถึงความกระหายของนักเตะบุรีรัมย์เหมือนจะลดลงไปอย่างชัดเจนทำให้พวกเขาต้องจอดป้ายเพียงแค่รอบรองชนะเลิศนะครับหลังจบเกมกาม่าได้พูดแบบเซ็งๆเขาบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยขอยินดีกับชลบุรีที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงซึ่งเกมวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์หาจังหวะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายไม่ดีพอในช่วง สิบห้า นาทีแรกเนี่ยทีมก็ทำเกมได้ดีได้ครองบอลตลอดแต่เอาบอลขึ้นไปจบที่หน้าประตูไม่ได้และเมื่อชลบุรีมาได้ประตูขึ้นนำ ก็ใช้เวลาไม่นานบุรีรัมย์ก็ตีเสมอได้แต่หลังจากนั้นชลบุรีก็ทำได้ดีแล้วก็มาได้ประตูชัยนะครับ โดยกาม่ายังบอกอีกว่าวันนี้เหมือนว่าทีมเนี่ย มีสมาธิไม่มากพอเกิดจากการประมาทหรือกดดันตัวเองมากไปประกอบกับชลบุรีวางแผนมาดีและทำได้ตามแผนจึงสมควรเป็นผู้ชนะหลังจากนี้บุรีรัมย์ต้องกลับไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อฤดูกาลหน้าทีมจะต้องกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าฤดูกาลนี้นะครับเรียกได้ว่าจากเกมนี้เป็นการบ้านชิ้นใหญ่ของบุรีรัมย์และกาม่าเพราะปีนี้การพลาดแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพถือว่าน่าเซ็งเหมือนกันนะครับเพราะทีมกำลังอยู่ในช่วงผลงานที่ดีอย่างมากในเลกที่สองแต่สุดท้ายรายการที่พวกเขาหวังไว้มากที่สุดอย่าง เอฟ เอ คัพก็ไปไม่ถึงฝันนะครับและสุดท้ายก็ต้องปรับกันอีกเยอะเลยและโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติมีสิทธิ์เปลี่ยนยกชุดแน่นอนนะครับดิเกาเกมนี้เท่าที่ดูก็ไม่ได้สามารถสร้างความแตกต่างอะไรมากเช่นเดียวกับโรซ่าโอนิลขณะที่ไมคอนผมคิดว่าความคงเส้นคงวาของเขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่เมื่อเทียบกับนักเตะไทยของบุรีรัมย์แต่ละคนยังดูดีกว่าเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้หลังจากนี้ก็ติดตามข่าวของบุรีรัมย์ให้ดีๆนะครับและหลังจบเกมที่ชลบุรีชนะบุรีรัมย์นะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่โลกโซเชียลนี้พูดถึงกันเยอะมากๆนะครับก็คือมาริโอยูรอฟสกี้ครับเฮดโค้ชของ เอส ซี จี เมืองทองนะครับได้โพสต์ในโซเชียลส่วนตัวหลังจบเกมที่ชลบุรีชนะบุรีรัมย์โดยโค้ชโอเนี่ยเขาบอกว่าตามผมมา หลังจากนั้นก็มีคนไปแคป ไปคอมเมนต์กันมากมายและอยากรู้ว่ามาริโอ พูดถึงใครก็เดากันไปต่างๆนานานะครับซึ่งผมก็คาดเดาว่ามาริโอเนี่ยจะสื่อถึงอะไรผมจะเรียกได้ว่าเล่าให้ฟังแล้วกันคือคุณจำได้ไหมนะครับบทสัมภาษณ์หลังเกมที่บุรีรัมย์ชนะเมืองทองในฟุตบอล เอฟ เอ คัพที่กาม่าสัมภาษณ์ได้อย่างถึงพริกถึงขิงถึงมาริโอและเมืองทองซึ่งกาม่าบอกหลังจบเกมเขาบอกว่าขอให้มาริโอและเมืองทองพักผ่อนให้มีความสุขหลังจากต้องตกรอบ ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง คนจำได้ดีแน่นอนและมาริโอก็เลยโพสต์แซวคืนแบบขำๆหลังจากที่กาม่าและบุรีรัมย์ไปไม่ถึงรอบชิง และได้ไปพักผ่อนเหมือนกับเมืองทองนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามาริโอรอจังหวะนี้ซึ่งเป็นสีสันที่ดีมากฟุตบอลไทยต้องมีแบบนี้เยอะๆนะครับมันจะสร้างกระแสได้ดีสุดๆเป็นที่พูดถึงเยอะจริงๆมองในมุมฟุตบอลก็ต้องมีการบัฟกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดามองให้สนุกก็พอนะครับก็เป็นสีสันหลังจบเกมนะซึ่งมาริโอเนี่ยเขาเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทยได้ดีอยู่แล้วนะครับและอีกอย่างมาริโอกับกาม่าเดี๋ยวเจอกันอีกยาวนะครับคู่นี้โอ้โหแค่คิดก็มันแล้วครับถือว่าในรอบรองที่ผ่านมาก็สนุกอย่างมากทั้งสองคู่นะครับทั้งชลบุรีที่ชนะบุรีรัมย์แล้วก็สิงห์เชียงรายที่เอาชนะทูแบงคอกโดยชลบุรีจะชิงกับเชียงรายนะครับซึ่งเชียงรายเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาโชว์ความเก๋าและความเขี้ยวนะครับสามารถเอาชนะแบงคอกได้สองประตูต่อหนึ่งบิลโดซิม่านี่เก่งสุดๆนะครับมงประตูชัยแบบโคตรเท่เรียกได้ว่าเป็นคู่ชิงที่น่าสนใจนะครับ ผมมองว่าถึงรอบนี้ทั้งชลบุรีแล้วก็เชียงรายเนี่ยเท่ากันหมดไม่มีใครได้เปรียบกว่าใครนะครับอยู่ที่วันนั้นใครจะเตรียมตัวได้ดีกว่ากันก็รอดูนะครับโดยคู่ชิงชนะเลิศเนี่ยจะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเมษายนก็รอติดตามนะครับเดี๋ยวรีวิวก่อนเกมเดี๋ยวมาแน่นะครับก็รอติดตามในคลิปหน้าซึ่งคลิปนี้มาคุยจัดเต็มในเกมที่ชลบุรีเอาชนะบุรีรัมย์ก็เน้นเกมนั้นเต็มๆเป็นเกมที่สร้างสีสันและเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับก็ประมาณนี้ละกันแฟนบอลชลบุรีคิดเห็นอย่างไรเข้ามาชาบูโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกันหน่อยผมอวยไปแล้วนะครับเจอเก้นเตี้ยวันนี้วางแท็กติกได้ดีจริงๆนะครับแฟนบอลชลบุรีก็เข้ามาคอมเมนต์มาแสดงความยินดีกับทีมได้ขณะที่แฟนบอลบุรีรัมย์ก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยว่าทีมต้องแก้ในจุดไหนบ้างนะครับอ่ะคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมช่วยการกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ สามหมื่น ซับไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ